โอ้โหเห็นแบบนี้ไปเลยไหม
ไปไหน
ไปจังหวัดเลย
ไปจังหวัดเลยเอาจะถึงไหม
ไปถึงสิจังหวัดเลยตอนนี้มีที่ท่องเที่ยวเยอะนะคะคุณไปให้ดีไปที่นี่เลยค่ะก็คือ แลนด์มาร์คแห่งใหม่ที่จังหวัดเลยค่ะคุณผู้ชม
อุ๊ยนี่เหรอ
ใช่ค่ะเขาเรียกว่าสกายวอล์คเชียงคาน
ครับ
คุณดูค่ะวิวสวยสวยนะคะที่นี่อยู่ที่บ้านท่าดีหมีตำบลปากตมอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยค่ะเป็นแหล่งเช็คอินแห่งใหม่นะคะที่นักท่องเที่ยวหลายๆคนนะน่าจะได้ไปชมกันเพราะว่าคุณขึ้นไปเนี่ยนะคุณจะได้หลายความรู้สึกมากหวาดเสียวก็ด้วยเพราะคุณดูค่ะพื้นที่นี่มันเป็นกระจกไงเวลาคุณเดินไปนี่อุ้ยลุ้นระทึกทีเดียว
ยอด เออ อ่าฮะ
และนอกจากนั้นคุณก็จะได้ชมวิวสวยๆบนมุมสูงๆนะคะเพราะว่าสกายวอล์คเชียงคานมีความสูงกว่าระดับแม่น้ำโขง80 เมตร
อืม
หรือถ้านึกภาพไม่ออกนึกภาพเลยว่าอยู่ตึก30ชั้นน่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว
จริง
30ชั้นเลยเหรอ
สูงมากนะคะคุณ
เออ
แล้วกระจกใสที่เป็นทางเดินเนี่ยก็ยาวกว่า100 เมตรกว้าง2 เมตรคุณผู้ชม
โอ้
จะเห็นวิวทิวทัศน์แม่น้ำเหืองและแม่น้ำโขงที่กั้นชายแดนไทยลาวด้วยนะคะ
อ่าฮะ
นอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมผู้ที่มาที่นี่นะยังสามารถมากราบสักการะพระใหญ่ภูคกงิ้วพระพุทธรูปปางลีลาประทานพรที่หล่อด้วยไฟเบอร์ผสมเรซินทองสูงกว่า19 เมตรด้วย
ครับ
เป็นสัญลักษณ์อีกหนึ่งอย่างนะคะของที่จังหวัดเลยบอกไว้เลยนะคะว่าถ้าไปแล้วไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน
เฮ้ย
เพราะว่าที่เลยอากาศก็ดีด้วยนะ
ไปเลยไปเลยอยากไปเลยอันนี้จริงๆนะผมมีภารกิจเป็นเหมือนสิ่งที่อยากจะทำที่จังหวัดเลยมากๆอยากจะไปจริงๆแล้วอยากจะเป็นคนเลย
ค่ะ เอ้ยก็ตอนนี้คุณไม่ใช่คนเหรอคะ
ก็ใช่ไงมีแต่คนบอกว่าผมเป็นคนเลยเปล่าผมบอกไม่ใช่เขาก็เลยบอกว่าอ๋อคุณชนะหน้าตาไม่เหมือนคนเลย
<laughs> ไม่ใช่คนเลย ค่ะดิฉันก็ช่วยคุณไม่ได้แล้วล่ะค่ะ